ตอนนี้กระแสจับปูจับหมึกที่หาดบางแสนกำลังมาแรงนะคะ พี่ๆเราก็อดใจไม่ไหวเนื่องจากว่าสั่งเบ็ดมาใหม่อยากไปลองตกหมึกดูนะคะ ระหว่างรอน้ำลงนะคะ เราก็ตกเบ็ดคั่นเวลากันไปค่ะ เพราะว่าหลังเที่ยงคืนไปน้ำจะลงไปเยอะมากๆนะคะ การตกเบ็ดเป็นหน้าที่ของคุณผู้ชายค่ะ ส่วนเราก็เดินหาซื้อของกินเล่นไปสิคะที่หาดวอนภาของกินเยอะมากๆกว่าจะเดินมาถึงน้ำปั่นนะคะ เดินกันให้เหงื่อท่วมเลยนะคะ ได้แตงโมปั่นเย็นๆหวานๆชื่นใจค่ะ ตามกันด้วยสเต็กนะคะ ของกินเยอะมากๆ ไม่รู้ว่าซื้อร้านไหนเป็นร้านไหนนะคะ ส่วนหอยหยกไม่ได้ให้เขาย่าง เพราะว่าลูกไม่ได้ไปด้วย จะซื้อมาให้ลูกกินพรุ่งนี้ค่ะ ซื้อกันไปเยอะแยะเลยไม่รู้ซื้ออะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเรามีหน้าที่ซื้ออย่างเดียวสำหรับใครที่อยากจะไปหาเดินซื้อของกินเล่นที่หาดวอนภานะคะหยกแนะนำให้ไปวันธรรมดาค่ะ เพราะเราจะเดินซื้อของกินง่ายที่นั่งไม่เต็มนะคะ ที่นั่งว่างเยอะเลย ของกินเยอะมีเพียบเลยนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเราเดินชิลกันได้ค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์โต๊ะจะไม่ค่อยว่าง ร้านค้าก็ต้องต่อคิวเยอะนะคะ วันธรรมดาเดินซื้อกันแบบสบายๆชิลๆได้เลยค่ะ
เดินหาของกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้ากันไปที่สะพานปลาหาดวอนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้หมึกกี่ตัวหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาอยากจะลองเบ็ดใหม่ ซื้อมาปุ๊บก็จังหวะน้ำลงไม่ค่อยได้ตกเลยนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาสำคัญแล้วนะคะ น้ำลงเรียบร้อย คนก็ลงไปเต็มหาดกันเลยทีเดียวค่ะหยกเองไม่กล้าเดินลงไปลึกนะคะ เนื่องจากว่ามันไกลมากๆนะคะ เวลาที่น้ำลงคือลงไปไกลเลย กว่าเราจะเดินไปถึงนะคะ เห็นในข่าวเขาเก็บปูเก็บปลากันได้เยอะเลย เป็นถังๆเลย ส่วนเราเองก็เดินได้แค่ประมาณนี้นะคะ
ค่อยๆย่องเดินกันไปค่ะ เดินเร็วก็ไม่ได้ กลัวจะลื่นล้มลงไป เพราะว่าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนกันค่ะ
ส่วนคนที่หากันประจำนะคะ คนที่เขาหาเป็นเขาก็หาได้เยอะเลยนะคะ ส่วนมือสมัครเล่นอย่างเรานะคะ อย่าคิดที่จะได้ค่ะ คิดแค่ว่ามาเอามีมมาเล่นก็พอนะคะสำหรับเทศกาลนี้ก้มๆเงยๆหากันไปเจอหอยตัวใหญ่เปิดขึ้นมา
ก้ม
มีแต่เปลือกค่ะ เนื้อไม่มีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าน้องตุยไปแล้วนั่นเองค่ะ
มันบานๆออกแล้วหนูไปดูมันหดเข้าเบ้าไปเลย เนี่ยปากมันอยู่ตรงเนี้ย มันคืออะไรไม่รู้ เหมือนไอ้ตัวที่มันบานๆเมื่อกี้แหละเนี่ย มันไม่ได้บานออกเห็นไหมเนี่ย
หันไปมองอีกฝั่งเขาเก็บกันได้เต็มเลย ส่วนเราได้แต่เปลือกปูเปลือกกุ้งของเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศชายหาดนะคะ ตอนที่น้ำลงเราก็จะเห็นลูกปูตัวเล็กๆไต่กันเต็มเลยนะคะ มีลูกปูมีหอยนะคะ ใช้ไฟฉายส่องตามพื้นค่ะ เราจะเห็นปูเสฉวนเนี่ยไต่แบบนี้เลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เดินไปเดินมาได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาดึกมากแล้วนะคะ ใกล้จะตี 1แล้วค่ะ ไม่รู้จะไปหาน้ำล้างเท้าที่ไหนนะคะ เนื่องจากว่าร้านค้าก็ปิดหมดแล้วนะคะ ต้องใช้น้ำกินที่มีในรถล้างเท้ากันเลยทีเดียวค่ะ วิวตอนน้ำขึ้นร้านนี้คงจะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นร้านอาหารติดชายหาดเลยค่ะ ไว้วันหลังจะมานั่งชิมนะคะ คืนนี้กลับบ้านค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ